เลเวล40เราจะชนะมันไหม
I shall pray for you, Administrator.
ลองดู ไม่ไหวก็ออก มา
He who suffers today is not
เฮ้ยโดนมาแล้ว
us. A frigid output. End of the road, pal.
โอ้ถึกอยู่นะ เฮ้ย อะไรไม่รู้ หลบไปก่อนมันชาร์จ มันเบ่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันดูดมันดูด ฟันมัน
A frigid output.
น่าจะได้อยู่แล้วมันดูดแล้วมันดูดแล้ว หลบหลบ
Logic yields to none.
ฟาดมัน มันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จ หลบก่อน อีกทีสองที ฮึบ มันดูดเลี้ยวอ้อยหลบหลบ โดด เด็กแกมา เฮ้ย ตัด มัน เฮ้ยดูดเลี้ยว มันโดดเลี้ยวโดด8 เมตร ฮึบฮึบ
Gathering data.
ปึ๊บ อะไรต่ออะไรต่อ มันชาร์จมันชาร์จ 1 2หมด ฟาดต่อ ฮึบ มันชาร์จ1 2เข้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูดมันดูดอ้าว ขัดได้ก่อนนี่ก็สวยสิ ฟาด ซ้ำแบบนี้ต้องซ้ำ
A frigid. Your day has been done. Guess you've lived long enough.
ลุมมัน มันชาร์จแล้ว1 2 2แล้วเข้า
Sanitize the corruption!
มันดูดมันดูด มันโดด8 เมตรแล้ว ฮึบ
Veritas be with
เป็นไงเป็นไงมันชาร์จมันชาร์จ1 2โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันดูดเฮ้ยมันโดด
Opened my eyes so cold.
โอ้ยหนีหนี มาโดดเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเกือบไป เออ เรียกแกเลย เออ ซ้ำซ้ำเติม อุ้มปัดหนึ่งปัดสอง ฟาดเอ้ยมันโดดแล้ว เอ้ยเอ้ย โดด เออ เพื่อนเรายังอยู่ดีกันนะ เอาละเบรกแล้ว ระเบิด ไงเฟสสอง เฟสสองมาแล้ว เดือดละมันเดือดละ มา เอ้ยไฟไฟไฟเอ้ยอะไรเอ้ย หลบหลบหลบก่อน
A frigid output.
บึ้ม ลุย
Sanitize the corruption!
เฮ้ยมันพ่นมันพ่น หลบหลบหลังมันหลบหลังมัน เอ้ยไม่ปลอดภัยโอ้ยไฟไฟไฟ มันพ่นมันพ่น
End of the road, pal.
ฟาด หลบหลบหลบมันพ่นมันพ่น ผมเวียนเทียนแล้วเอาวิ่งเวียนเทียนเอา ปึ๊บ พัดมัน ล้มล้มแล้วล้ม ฟาดมาเลย หลบหลบหลบหลังหลบหลัง เกือบไป บัฟให้เรียบร้อย มา โอ้โอ้ เจแกก่อน ฮิวฮิว มันโดด ป้าต่อ อะไรพ่นพ่น อ้าวกดผิดเดี๋ยว เบรกแล้ว ลุมมัน
A frigid output.
ป้าต่อครึ่งหลอดเองเหรอ โอ้มันหัวเราะใหญ่แล้ว เอ้ย
Logic yields to
ไม่ถึงขนาดนี้ ยา โอ้ยโดนไปไหน เฮ้ย ลบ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 นี่นี่นี่ บับบับ เออ ลุมต่อ เฮ้ย เฮ้ยไม่ปลอดภัย โอ้โอ้โอ้ไม่ปลอดภัย เออ ลบ เออโอ้เอาโดน
This is gonna be loud.
จัด skill ให้หมด อือ โอ้พ่นอีกโอ้ อือ อือ ฟาดมันอือ โอ้ยอะไรกันพ่นพ่นอืออือ หลบหลบมาต่อเนื่อง อือ ฮึบอือ เรียกแกมา อือ ลบเอาเบรกแล้วอือ ฟาดอือ อีกทีอือ อย่าเพิ่งลุกได้ไหม เอ้ยเอาโดนอีก โอ้โหอะไรกันพ่นพ่นพ่น อือ
Heart rejoices.
อือ ฟาดอือ โอ้ย โอ้ยพ่นอีกแล้ว อือ
A frigid output.
เออหลบหลบ ฟาดอือ
List subject
พึ่งหลอนแล้ว
violation.
มันพ่นอือ เฮ้ยหลบอืออือ เอาล้มล้มมาสิ โดดอีกแล้ว หลบหลังอยู่นี่เออ เออ ปาไปเรียบร้อย
A frigid.
เออมา
Guess you've lived long enough. Your grave has been dug.
อืออือ โอ้ยไฟ เก็บแกะเก็บแกะ เบรกแล้วมา ฟาดมา
A frigid output.
ฟาดฟาดฟาด ใช้ทุกอย่างที่มี โดดอีก จะไปไหน นิดเดียว มันกำลังจะโดดมันกำลังจะโดด ไปไหนแล้ว โผล่กลางอีกแล้ว โอเคอยู่นี่ก่อน บัฟหนึ่ง บัฟสอง มา
List subject violation.
ฮึบฟาด โอ้ย เก็บแกะเก็บแกะ โดด บึ้มบึ้ม โอ้ยมันพ่นมันพ่น ฮึบ ฟาดไปที เก็บแกะ พ่นเยอะ เฮ้ย ลบลบลบ เก็บแกะ แกะไม่เก็บแกะก่อน เก็บแกะเฮ้ยลบ บัฟ ฟาด มันโดดเยอะ อ่ะลบนี่แหละ บัฟหนึ่งบัฟสอง
Frigid output.
บึ้ม
Guess you've lived long enough.
เบรกแล้ว ฟาด
Don't go too far, Mr. Dolly!
ฮึบ
Shall
ไปทั้งหมด
Logic yield to none.
อ๋อโดดไปไหนอีก
Has been done.
โดดไปแล้วไม่โดน นิดเดียวเท่านั้น อดทนอีกนิด
Not bad.
ฮึบ มันพ่น ขอสักหน่อยก่อน ล้มแล้ว โดดมันโดด โดดมาอีกแล้วเหรอ นี่โอเค มาดาบก่อน
Gathering data.
ไป โอ้ย หลบเอ้ยหลบ ฟาด ลงมา เฮ้ย ทีนี้ที่เข้าล้มเถอะ ล้มเถอะนะ ลมขนาดนี้แล้วเรียบร้อย
Success and
โอ้เดี๋ยวที มันออก กว่าจะชนะได้